สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับเราเรียนกันเรื่องการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ จากการที่นักเรียนนะครับได้ทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้วทำให้ทราบว่าตนเองนะครับมีระดับสมรรถภาพทางกายในระดับใด และมีข้อบกพร่องด้านใดบ้าง ดังนั้นนะครับ นักเรียนจึงควรสร้างเสริมระดับสมรรถภาพทางกาย ในส่วนนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ และปรับปรุงระดับสมรรถภาพทางกายให้ดีขึ้นนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ สามารถทำได้โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมนันทนาการในเวลาว่างนะครับ การพักผ่อนนะครับ เช่น การนอนหลับนะครับ หลับตาสักครู่ นั่งสมาธินะครับ การออกกำลังกายก็มีการเคลื่อนไหวร่างกาย การเล่นเกม การเล่นเกมในที่นี้นะครับ หมายถึงการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เช่น การละเล่นพื้นบ้านนะครับ และเล่นกีฬานะครับ กิจกรรมนันทนาการนะครับ เช่น ทำงานอดิเรก เล่นเกมและกีฬา เล่นดนตรีและร้องเพลง หรือทำงานประดิษฐ์นะครับ กิจกรรมนันทนาการนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำด้วยความสมัครใจนะครับ เมื่อเรามีเวลาว่าง ซึ่งทำให้เกิดความเพลิดเพลินนะครับ เมื่อเราทำด้วยความสมัครใจนะครับ จะทำให้เราสนุกไปกับกิจกรรมนั้นๆนะครับ ตัวอย่างกิจกรรมนะครับ สร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ กิจกรรมที่ 1 ดันพื้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นอนคุกเข่านะครับ ใช้ฝ่ามือวางบนพื้นนะครับ ใต้หัวไหล่ ดันพื้นเพื่อยกลำตัวขึ้นนะครับ แขนตึง ลำตัวตรงนะครับ แล้วก็ให้ทำซ้ำๆนะครับ กิจกรรมที่2นะครับ วิ่งอยู่กับที่นะครับ วิ่งอยู่กับที่นะครับ ให้เท้าพ้นพื้น โดยนับ1นะครับ เมื่อเท้าซ้ายแตะพื้น และให้วิ่งอยู่กับที่ประมาณ100ครั้งนะครับ กิจกรรมที่3นะครับ กระโดดแยกเท้า ให้นักเรียนนะครับ ยืนเท้าชิด แขนปล่อยข้างลำตัว แล้วกระโดดแยกเท้าพร้อมกับกางแขนออก ขนานกับพื้น แล้วกลับสู่ท่าเดิมนะครับ ทำซ้ำๆกันนะครับ และกิจกรรมที่4นะครับ ดึงเข่านะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนเท้าชิด แขนแนบลำตัว จากนั้นยกเข่าซ้ายให้สูงที่สุดนะครับ ใช้มือทั้งสองข้างรวบเข่าและหน้าแข้งเข้าหาลำตัว ลำตัวตรงแล้วกลับสู่ท่าเดิมนะครับ ทำสลับข้างขวาอย่างเดียวกันนะครับ การดึงเข่านะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้งการยืนและการนอนนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นตัวอย่างกิจกรรมนันทนาการประเภทการเล่นเกม หรือกีฬานะครับ วันนี้ครูมีตัวอย่างนะครับ การเล่นเกมเบ็ดเตล็ดมาให้ดูนะครับ คือการเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูอ๋อย ครูแพงและครูเปเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ แต่จะมาทำในร่มหรือในห้อง เนื่องจากสิ่งแวดล้อมด้านนอกไม่เอื้ออำนวยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะทำอะไรกันดีคะครูแพง
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกๆนะคะ เกมเก้าอี้ดนตรีมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆเคยเล่นหรือเปล่าคะถ้ายังไม่เคยมาดูอุปกรณ์ของแพงก่อนเลยค่ะ ก็จะมีอะไรคะเด็กๆด้านหน้าเห็นไหมคะเก้าอี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสมาชิกในการเล่นค่ะ เด็กๆต้องไปชวนเพื่อนหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาร่วมเล่นกับเด็กๆนะคะ มาฟังวิธีการเล่นกันก่อนนะคะ วิธีการเล่นก็คือคุณครูจะเอาเก้าอี้นะคะ มาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ให้เด็กๆร่วม ล้อมวงเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็คอยฟังเสียงดนตรีนะคะ ถ้าสมมติว่าเสียงดนตรีหยุดให้เด็กๆทำไงคะเด็กๆ นั่งลงที่เก้าอี้ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ไม่มีเก้าอี้ทำยังไงลูก ออกไปนั่งรอก่อนนะคะ เราจะหาผู้ชนะนะคะ โดยการคัดออกไปเรื่อยๆจนเหลือคนสุดท้ายที่อยู่บนเก้าอี้นั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะ ค่ะ เรามาลงมือ ดูวิธีการเล่นของคุณครูกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะดนตรีมาค่ะ เด็กๆ คะ เพลงหยุดแล้วทำยังไงคะ นั่งลงที่เก้าอี้ ตอนนี้มีใครไม่มีเก้าอี้คะครูแพงค่ะ เพราะฉะนั้นครูแพงทำไงลูก ออกมารอด้านนอกนะคะ แล้วครูอ๋อยกับครูเปไปต่อค่ะครูแพงจะเอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวเพื่อจะหาผู้ชนะนะคะ ค่ะ เอาเริ่มค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเรา
เด็กๆคะเราได้ผู้ชนะหรือยังคะ ได้แล้วใครคะลูก คุณครูอ๋อยปรบมือให้ครูอ๋อยหน่อยค่ะ ค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งเก้าอี้ดนตรีนะคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆแถวบ้านมาเล่นด้วยกันนะคะ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะการฟังและการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกันนะคะ
ค่ะกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ผู้ปกครองพ่อแม่และนักเรียนและคุณปู่คุณย่า คุณน้าคุณอาสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำและสนุกเพลิดเพลินนะคะ เช่นเคยค่ะ ผู้ปกครองสามารถอัดคลิปสั้นๆ และถ่ายภาพหนึ่งภาพส่งเข้ารายกลุ่มผู้ปกครองได้นะคะ และสามารถส่งย้อนหลังได้นะคะ และช่วงนี้โรคระบาดโควิด ก็ยังแพร่ระบาดหนักเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคระบาดโควิดนะคะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ต่อไปเป็นการบ้านนะครับนักเรียน ให้นักเรียนนะครับบอกการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ โดยการพักผ่อน การออกกำลังกาย และการทำกิจกรรมนันทนาการ อย่างละ2ข้อนะครับ และเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ